สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกผลงานที่ต้องบอกว่าพลิกผันมาก ๆ เลยนะคะ ของทีมนักตบสาวไทย U สิบเก้า ในศึกชิงแชมป์โลกที่โครเอเชีย กับการ comeback ที่แบบ โอ้โห น่าทึ่งมาก คว่ำแคนาดาไป สามต่อหนึ่ง เซต หลังจากที่นัดแรกเนี่ย เราแพ้เม็กซิโกไปเอ่อศูนย์สาม เลย ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันเนี้ยก็มาจากพวกสรุปผลบทวิเคราะห์จากสื่อกีฬาอย่าง Volleyball World แล้วก็ Air Score นะคะ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือมาทำความเข้าใจกันค่ะว่า เอ๊ะ ทีมไทยเราพลิกเกมกลับมาได้ยังไง อะไรคือจุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ แล้วชัยชนะครั้งนี้มันส่งผลต่อโอกาสเข้ารอบต่อไปของเรายังไงบ้าง คือต้องบอกว่าก่อนแข่งนัดนี้เนี่ย โอ้โห สถานการณ์กดดันสุดๆ เลยค่ะ ทีมไทยเราอยู่อันดับสุดท้ายของกลุ่ม A เลยนะคะ ยังไม่มีคะแนนเลย ขณะที่แคนาดาเขามี สาม แต้มตุนไว้แล้วจากการชนะอียิปต์มา นัดนี้เลยแบบสำคัญมากๆต่อความหวังเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายของเรา
ใช่ครับ คือสถานการณ์ที่เรียกว่าหลังพิงฝาจริง ๆ นะครับ เป็นบททดสอบสภาพจิตใจที่เอ่อหนักหน่วงมาก โดยเฉพาะกับนักกีฬาดาวรุ่งที่ต้องเจอความกดดันในเวทีระดับโลกแบบนี้ แถมยังเพิ่งแพ้ขาดลอยมาในนัดแรกด้วย อืม
สูสีนะคะ แต้มเบียดเบียดกันมา แต่พอช่วงท้ายเซตนี่สิคะ แคนาดาเขากลับเล่นได้แน่นอนกว่า นิ่งกว่า แล้วก็ปิดเซตไปก่อน ยี่สิบห้ายี่สิบสอง ทำให้สถานการณ์ของไทยเรานี่แบบยิ่งยากเข้าไปใหญ่เลย เพราะว่าจะเอา สาม แต้มเต็มก็ต้องชนะ สาม เซตรวดที่เหลือเท่านั้นเลย
ครับ กดดันหนักเลยทีนี้ แล้วก็นี่แหละครับคือจุดที่น่าสนใจที่สุด เซตที่สองเนี่ยกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของแมตช์จริง ๆ ทีมโค้ชไทยเราทั้งเฝิงคุณแล้วก็โค้ชกิฟต์วิลาวันอภิญญาพงศ์ตัดสินใจปรับแท็กติกครั้งใหญ่เลย หันมาเน้นเกมบุกเต็มรูปแบบอย่างชัดเจนมาก ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่เอ่อต้องบอกว่ากล้าหาญมากนะเมื่อดูจากความกดดันว่าต้องชนะเท่านั้น
อ๋อเหรอคะ เน้นบุกเต็มที่เลย แล้วผลลัพธ์ในสนามล่ะคะ มันส่งผลชัดเจนแค่ไหน มัน work ไหมคะ แผนนี้
โอ้โห สุดยอดเลยครับ ผลคือเกมรับของแคนาดาเนี่ยดูเหมือนจะเอ่อรับมือไม่ทันเลย เกิดความปั่นป่วนอย่างหนักเลยครับทำให้ไทยเราทำแต้มไหลลื่น ชนะไปแบบขาดลอยเหลือเชื่อเลย ยี่สิบห้าสิบสอง การตัดสินใจบุกเต็มที่แบบนี้นะครับ นอกจากจะเป็นการส่งสัญญาณทางจิตวิทยา ที่แบบส่งพลังมากว่าไทยกลับมาแล้วนะ ยังเป็นการเล่นเพื่อเป้าหมาย สาม แต้มโดยเฉพาะด้วย เพราะว่าถ้าชนะ สามสอง มันจะได้แค่ สอง แต้มใช่ไหมครับ ซึ่งในสถานการณ์ที่ต้องลุ้นเข้ารอบแบบนี้เนี่ยสองแต้มอาจจะไม่พอ ถือเป็นการเดิมพันที่เอ่อได้ผลสวยงามมากครับ
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ การปรับแผนได้ผลจริง ๆ แบบนี้ โมเมนตัมก็เหวี่ยงมาทางฝั่งไทยเต็ม ๆ เลยสิคะในเซตสาม
ใช่เลยครับ เซตสามนี่รูปเกมเราเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัด
อืมอืม โดยเฉพาะอะไรที่เด่นๆคะในเซตนี้
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยคือการเสิร์ฟที่กดดันคู่ต่อสู้ได้ดีมากๆ แล้วก็การตบทำแต้มที่หลากหลายและมีประสิทธิภาพครับทำให้ไทยคุมสถานการณ์ไว้ได้เกือบตลอดเลย ก่อนจะชนะไปอีก ยี่สิบห้าสิบเจ็ด ขึ้นนำ สองหนึ่ง เซต
ดูเหมือนความมั่นใจมันกลับมาเต็มเปี่ยมเลยนะคะ
ครับ แต่ว่าในเซตที่ สี่ แคนาดาเขาก็แสดงให้เห็นว่าไม่ยอมง่ายๆเหมือนกันนะ เขามีการปรับแก้เกมมา โดยเฉพาะเกมรับที่กลับมาเหนียวแน่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยทำให้ไทยเราเนี่ยทำแต้มได้ไม่ง่ายเหมือนใน สอง เซตก่อนหน้านะครับ เกมกลับมาเบียดกันสูสีอีกครั้ง
เอาแล้วอะไรคะ เป็นปัจจัยที่ทำให้ไทยยังคงประคองตัว แล้วก็คว้าชัยชนะในเซตตัดสินนี้ไปได้ในที่สุด
สิ่งที่น่าชื่นชมมาก ๆ เลยคือสมาธิ แล้วก็ความมุ่งมั่นของนักกีฬาไทยเราครับ แม้จะเจอเกมรับที่เหนียวขึ้น แต่ยังคงรักษามาตรฐานการเล่นของตัวเองได้ ไม่ตื่นตระหนกไม่ลนลาน แล้วก็ใช้ความเด็ดขาดในช่วงสำคัญสำคัญของเซตได้ดีกว่า เบียดชนะไปในที่สุด ยี่สิบห้ายี่สิบสอง
ปิดแมตช์ไปด้วยสกอร์ สาม ต่อ หนึ่ง เซต คว้า สาม แต้มอันล้ำค่ามาได้สำเร็จเยี่ยมเลยค่ะ ซึ่ง สาม แต้มนี้มันก็เปลี่ยนสถานการณ์ในตารางคะแนนไปพอสมควรเลยนะคะทำให้ตอนนี้ไทยขยับขึ้นมามี สาม แต้มเท่ากับแคนาดา แล้วก็เม็กซิโกเลย แต่เอ่อเราก็ยังรั้งอันดับ ห้า ของกลุ่มอยู่ดี อันนี้เป็นเพราะว่าอัตราส่วนเซตได้เสียเรายังเป็นรองเขาอยู่ ก็เป็นผลพวงมาจากการที่เราแพ้เม็กซิโก ศูนย์สาม ในนัดแรกนั่นเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ประเด็นเรื่องอัตราส่วนเซตได้เสียหรือ set ratio นี่แหละครับ ที่สำคัญมาก ๆ ในการแข่งขันแบบทัวร์นาเมนต์ เพราะมันจะเป็นตัวตัดสินอันดับทันทีเลยในกรณีที่มีทีมคะแนนเท่ากัน นั่นหมายความว่าจากนี้ไปในทุกนัดที่เหลือเนี่ย ทีมไทยเราไม่เพียงแค่ตั้งเป้าว่าจะต้องชนะ แต่ต้องพยายามเก็บเซตให้ได้มากที่สุด หรือว่าเสียเซตให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ การชนะ สามศูนย์ หรือ สามหนึ่ง มันจะมีค่ามากกว่าการชนะ สามสอง อย่างมีนัยสำคัญเลยครับ ในการลุ้นเข้ารอบ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือต้องพยายามชนะแบบขาดๆหน่อยเพื่อตุนเสร็จไว้ด้วย ทีนี้มองไปที่โปรแกรมข้างหน้า นัดต่อไปเราเจอกับอียิปต์ ซึ่งนัดนี้ก็ถือเป็นนัดที่ไทยเราเอ่อจำเป็นต้องเก็บชัยชนะให้ได้เลย แล้วก็ควรจะเป็นการชนะ สามศูนย์ ด้วยใช่ไหมคะ เพื่อปรับปรุงอัตราส่วน
ถูกต้องครับ นัดกับอียิปต์นี่สำคัญมาก ต้องพยายาม สามศูนย์ ให้ได้
จากนั้นก็จะเจอของแข็งแล้วอย่างเยอรมนี แล้วก็ปิดท้ายด้วยการเจอเจ้าภาพโครเอเชีย อันนี้น่าจะงานหนักเลย
ครับ หนักแน่นอนทั้งเยอรมนีทั้งโครเอเชียเลย
โดยสรุปแล้วนะครับ ชัยชนะเหนือแคนาดาครั้งนี้ มีความหมายมากกว่าแค่ สาม คะแนนจริง ๆ มันคือบทพิสูจน์ถึงสปิริตที่ไม่ยอมแพ้ การแก้เกม การปรับแท็กติกที่ยอดเยี่ยมของทีมงานโค้ช แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือ ความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจของน้องๆ นักกีฬา ยู สิบเก้า ชุดนี้เลยค่ะ
ใช่เลยครับ สิ่งที่น่าประทับใจเป็นพิเศษเลยนะ คือความสามารถในการพลิกสถานการณ์หลังจากเสียเซตแรกไปก่อน แล้วก็การรับมือกับความกดดันมหาศาลแบบนั้นได้สำเร็จ มาแสดงให้เห็นถึงวุฒิภาวะที่ เอ่อ ต้องบอกว่าเกินวัยนะ แล้วก็แสดงถึงศักยภาพที่แท้จริงของทีมด้วย ชัยชนะนัดนี้จึงเหมือนเป็นการจุดประกายความหวังครั้งสำคัญเลย เป็นการยืนยันว่าพวกเธอพร้อมที่จะสู้ในระดับโลกจริง ๆ ครับ
ก็น่าสนใจนะคะ แล้วก็น่าคิดต่อเหมือนกันว่าการ comeback กลับมาชนะได้อย่างน่าทึ่งแบบนี้เนี่ย มันจะส่งผลต่อระดับความเชื่อมั่น แล้วก็โมเมนตัมของทีมในการที่จะต้องไปเผชิญหน้ากับคู่แข่งที่แข็งแกร่งมากๆ อย่างเยอรมนี แล้วก็เจ้าภาพโครเอเชีย ในนัดที่เหลือต่อไปอย่างไรบ้าง นี่คือคำถามสำคัญเลยนะคะ ที่ผลการแข่งขันนัดต่อๆไปจะเป็นคำตอบให้เราได้เห็นกันค่ะ
ถ้าคุณชอบ Podcast เราสองคนแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป และช่วยกดไลค์กดแชร์ หรือเมนต์มาเป็นกำลังใจให้เราด้วยขอบคุณค่ะ